ขอโทษครับคนสวย มีแฟนหรือยังครับ
โสดค่ะ แต่มีลูกนะคะ รับได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเป็นคนรักเด็ก
มีลูกกระเดือกกับลูกอัณฑะนะคะ
เห็นเขาบริจาคกันเป็นล้าน กูก็อยากจะบริจาคกับเขาบ้าง
ทำไมวะ
แต่พอดูเงินในบัญชี คนที่ลำบากน่าจะเป็นกู มีผู้ชายคนหนึ่ง สักยันต์เต็มตัวเลย ฟันแทงไม่เข้าอ่ะ
จริงดิ
แต่ปัจจุบันนี้ตายไปแล้วนะ
อ้าว เป็นอะไรตายอ่ะ
ไส้ติ่งแตก หมอช่วยไม่ได้
อ้าว ทำไมถึงช่วยไม่ได้อ่ะ
มีดหมอผ่าไม่เข้าอ่ะดิ หมอครับ เมียผมเขาทะเลาะกับผม เขาก็เลยกินยาฆ่าแมลง เมียผมจะเป็นอะไรเปล่าครับ
ไม่เป็นอะไรครับ ยาฆ่าแมลงไม่ฆ่าคน
จริงดิ ผัวกับเมียเขาคุยกัน นี่คุณ ถ้าฉันตายไปคุณจะมีผัวใหม่ไหม เมียก็บอกกับผัวไปว่า โว้ ฉันไม่มีหรอกผัวใหม่อะ มีผัวมันน่าเบื่อจะตายไป อายุก็ปูนนี้แล้วฉันไม่คิดแล้ว ฉันก็จะอยู่กับน้องสาวฉันนั่นแหละ อยู่ดูแลกันไป สำคัญแต่คุณนั่นแหละ คงจะรีบมีสิท่า ผัวก็บอกกับเมียไปว่า ผมก็ไม่คิดจะมีเมียใหม่เหมือนกันหรอก ผมก็จะอยู่กับน้องสาวคุณนั่นแหละ พ่อเขาโมโหลูกเขาที่ไม่ค่อยตั้งใจเรียน พอถึงวันสอบ พ่อก็เลยขู่ลูกไปว่า ถ้าพรุ่งนี้เอ็งสอบตกนะ เอ็งไม่ต้องเรียกกูว่าพ่อเลยนะ พอวันต่อมาลูกกลับจากโรงเรียน พ่อก็ถามเลย เป็นไงบ้างลูก สอบตกเปล่า ลูกก็พูดกับพ่อไปว่า ใครลูกมึง เงินคนละหมื่นยังไม่ทันจะได้ นี่คนละครึ่งก็มาอีกแหละ ครึ่งของรัฐเราไม่กุ้มเท่าไหร่ แต่ครึ่งของกูอะ เอาที่ไหนเติมก่อน ใครบอกว่าเล่น TikTok แล้วคลายเครียด เครียดหนักกว่าเก่าสิไม่ว่า อีตอนทำคลิปก็มองซ้ายมองขวา จะมีใครเห็นกูเปล่าวะ เดี๋ยวกูจะหาว่ากูบ้า แต่พอปล่อยคลิปไปแล้วดิ ทำไมไม่มีใครเห็นคลิปเลยวะ มีคนกดใจให้คนเดียว ไอ้คนนั้นก็ตัวกูนี่แหละ ยิ่งเล่นยิ่งเครียด ลูกก็เห็นมีรอยลิปสติกติดอยู่ที่เสื้อพ่อ ก็เลยบอกกับพ่อไป พ่อ มีลิปสติกติดอยู่ที่เสื้อพ่อ เดี๋ยวทำไมเอาเสื้อไปซักนะ พ่อตายแน่เลย พ่อก็พูดกับลูกไปว่า หนู หนูดูหน้าพ่อดิ ให้รู้ด้วยว่าพ่อเป็นใคร ฮะ พ่อกำลังจะบอกว่าพ่อไม่กลัวแม่ว่างั้นเถอะ เปล่า กูเป็นคนซัก เมื่อวานกูถามเมีย ว่าทอดปลายังไงไม่ให้อมน้ำมัน
แล้วเมียพี่บอกว่าไง
เมียกูบอกว่า ก็ตัดปากมันออกดิ มันจะได้อมน้ำมันไม่ได้